ก็สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ละ ต่อกฤษณะนะครับสมาชิกนะ นะครับที่ติดตามชมต่อ นะครับที่ติดตามรับชมต่อนะครับนะ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของนะครับ เอ่อ ล่างตรงๆคู่เดียวนะครับสมาชิกนะเดินดีสี่งวดติดนะครับนะ ไฮไลท์มีอยู่นะครับนะไฮไลท์สูตรนี้เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ช่วงใดนะก่อนอื่นนะครับก็อยากให้สมาชิกทุกท่านนั้นมาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขและสถิติความน่าจะเป็นนะครับ อ่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและดุลพินิจด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยดูและกดแชร์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับสมาชิกนะ ทีนี้นะครับในส่วนของล่างตรงๆคู่นี้นะครับสมาชิกนะ นะเดินดีที่สี่งวดติดนะครับใครแกะนะครับมา ก็ มันมีตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับที่ขอมาอยากเป็นคนทุนน้อยนะเขาบอกว่าทุนน้อยเอ่อช่วย ช่วยลองคิดหาสูตรนะครับ สูตรสองตัวล่างหรือสองตัวบนหางเดียวให้หน่อยนะครับนะถ้าถูกน้ำใจนะอ่ะไม่ว่ากันนะครับแอดก็ได้นั่งคิดนั่งทำแล้วนะครับนะ และปรากฏว่านะครับ นะและปรากฏว่านะครับสมาชิก แอดก็ทำได้นะเอา แอดก็ทำได้แค่สี่งวดติดนะครับแม่นที่สุดแล้วคือสี่งวดติดนะครับนะ หลังจากนั้น ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> นะหลังจากนั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> นะ ก็เอาไปเป็นแนวทางว่ากันไปนะครับตามสูตรการคำนวณของตัวเลขนะ นะครับ ทีนี้มาดูสถิติกันนะครับสมาชิกนะ สถิติของเรานะครับนะ เป็นอย่างไงนะ มาดูนะครับ ผลบวกนะครับแอดบวกให้เรียบร้อยแล้วนะครับสมาชิกนะจะไม่ได้เสียเวลากันแอดจะไม่ได้ทบทวนนะ แอดจะไม่ทบทวนนะครับมาดูวิธี นะครับบวกเรียบร้อยแล้วนะครับนะมันได้มานะครับสองหลักก็คือยี่สิบสี่นะหลักสิบนะครับนี่คือหลักสิบนะ ตัวย่อนะครับแล้วก็ ตัวย่อทั้งหมดเลยนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ตัดเลขสองออกครับสมาชิก ตัดเลขหนึ่งออกนะครับนะ นะครับสมาชิกตัดออกแล้วเนี่ยนะครับนะ ผลรางวัลที่ได้นะครับสมาชิกนะ ผลรางวัลที่ได้นะครับมันออกสี่สี่นะครับนะ สี่สี่นะครับสมาชิกนะถูกไหมนะก็ต้องถูกนะครับเพราะว่า คำนวณย้อนหลังแล้วนะถูกต้องแน่นอนนะครับนี่ฮะ หางเดียวเลยนะครับสมาชิกนะหางเดียวเลยนะ นะครับ หางเดียวนะ ถูกไปนะครับยาวๆตามนี้เลยนะ ต่อมานะครับเหมือนเดิมนะอันนี้ก็เป็นหลักสิบนะครับอันนี้ก็เป็นหลักหน่วยนะครับสมาชิกนะ ตัดเลขหนึ่งออกนะครับสมาชิกนะตัดเลขสองออกก็เหลือจะหกกับสามนะครับ ผลที่ออกนะครับสมาชิกทุกท่านนะ ออกนะครับ หกสาม นะครับสมาชิก เป็นไงก็ต้องถูกแน่นอนนะครับเพราะว่า คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ <laughs> นะครับคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ใกล้วันแล้วเนาะ แต่เชื่อว่าเลขต่อจากนี้ไปต้องอั้นแน่นอนนะครับนะ กว่าจะถึงวันก็เอามาให้ดูกันเป็นแนวทางจะได้หาลอตเตอรี่กันนะครับนะสมาชิกนะ นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดแหละนะครับสมาชิกนะ นะเป็นสูตรใหม่ดูดีๆด้วยนะครับนะ เป็นสูตรใหม่นะครับทีนี้มาดูนะต่อมานะครับต่อเลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นหลักสิบนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักหน่วยนะครับสมาชิก ตัดนะครับเลขหน้าออกนะครับก็จะเหลืออยู่แค่สองตัวหลังนะครับ ผลรางวัลที่ออกก็คือนะครับหนึ่งสี่นะครับสมาชิก นะหนึ่งสี่ นะครับเข้าไหมครับเข้าสิครับนะ พอเราคำนวณให้มันเข้าไว้แล้วอยู่แล้วนะครับนะหนึ่งสี่นะครับนะ ตามนี้เลยนะครับสมาชิก แม่นๆนะ ทีนี้มาดูในส่วนของงวดล่าสุดนะครับสมาชิกนะ หลักสิบนะครับอันนี้ก็เป็นหลักหน่วยนะครับ หลักสิบนะครับบวกกันมาแล้วผลลัพธ์ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับหลักหน่วยเหมือนกันบวกกันมาแล้วได้ยี่สิบเก้านะครับ ตัดออกนะ เนี่ยไฮไลท์มันอยู่สูตรนี้อยู่งวดนี้เองครับสมาชิกนะเพราะอะไรนะครับเพราะนะครับ มันไม่ได้เข้าล่างนะครับมันเข้าบนแทนนะเพราะผลรางวัลที่ออกก็คือ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับส่งตัวล่างออก เก้าหนึ่งอ่ะ เนี่ยนะครับสมาชิกไฮไลท์มันอยู่สูตรนี้นะครับ มันอยู่ ชุดสุดท้ายนี้แหละนะครับนะ ให้ล่างขึ้นบนนะครับสมาชิกนะสูตรนี้นะครับล่างตรงๆงวดที่แล้ว ให้ล่างนะครับขึ้นบนนะ นะครับสมาชิกนะ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับนะ แอดไม่รู้จริงๆนะแอดก็ว่าไปตามสูตรนะครับนี่อ่ะไฮไลท์ให้นะครับสูตรนี้ประเด็นอยู่ที่สูตรนี้เลยนะครับนะแต่นะครับคนฉลาดนะครับคนฉลาดเขาจะซื้อ ขึ้นบนนะกันด้วยนะครับนะกลับด้วยนะครับคนฉลาดนะ คนที่ดราม่าก็อย่ามาดูเลยนะทีนี้มา เข้าเนื้อหาประเด็นสำคัญอยู่ที่ วิธีทำนะครับในงวดที่ห้ากันนี้นะครับ ในงวดที่ห้านะครับสมาชิก แอดจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะพร้อมวิธีการคำนวณนะ มาดูนะครับวิธีทำหลักสิบล่างนะครับก็เอารางวัลที่หนึ่งมาตั้งนะครับสมาชิกนะ หลักสิบนะครับนะ ก็จะเป็นสองห้าหนึ่งนะครับศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์ตัวล่างเก้าหนึ่งนะครับ หลักหน่วยเหมือนกันนะเอารางวัลที่หนึ่งมาตั้งนะครับสองห้าหนึ่งนะครับศูนย์เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็เป็นเก้าหนึ่งนะเอามาตั้งแบบนี้นะครับสมาชิกนะ ทีนี้นะครับ ลมแรง ทีนี้มาดูในส่วนของวิธีคิดนะครับหลักสิบนะครับสมาชิกนะ ให้ใช้หลักนะครับ หลักพันนะครับนะสมาชิกหลักพัน นะครับก็คือ เลขหนึ่งนะครับบวกด้วยหลักร้อยนะครับ นะบวกด้วยนะครับหลักหน่วยล่างนะครับสองครั้งนะครับสมาชิก นะก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่เข้าไปนะครับ บวกสามนะ เป็นผลลัพธ์มานะครับ หลักหน่วยนะครับตัวเลขที่ต้องบวกกันก็คือหลักหมื่นก็คือเลขห้านะครับบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบ นะครับหลักหน่วยแล้วก็หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็บวก สองคงที่นะครับสมาชิกก็จะเป็นผลลัพธ์ออกมา มาดูนะครับ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะสองบวกสองนี่ก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับ สามบวกสามก็จะเป็นหกนะครับสมาชิกได้หกนะ ทีนี้ในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่ไปบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองก็จะเท่ากับสี่นะครับได้มาแล้วนะ หางเดียวนะครับสมาชิกเลยนี่หก นะแอดจับคู่ให้เลยนะครับ นะ ได้หกสี่นะครับนะ จะขึ้นบนลงล่างนะทีนี้นะสมาชิกนะ มีความบังเอิญในตัวนะมาดูความบังเอิญนะครับสมาชิก นะครับนะ หาไม่เจอนะครับเอ้า ก็จะสรุปให้นะครับว่า ในงวดที่ห้านี้นะครับสองตัวล่างตรงๆคู่เดียวนะครับจากเอสต่อกฤษณะนะ หลักสิบได้หกหลักหน่วยได้เลขสี่นะครับจับคู่ตัวเดียวเลยได้หกสี่นะครับนะสมาชิกอ่ะใช้เป็นงวดแรกนะครับอ่ะ ในของวันที่สิบหกนะครับ ธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหางเดียวนะ นะครับใช้เป็นงวดแรกนะครับสมาชิกนะ ใช้งวดแรกนะครับก็ ฝากพิจารณากันเอาด้วยนะครับสำหรับสูตรข้อมูลนี้นะครับนะ ตามนี้ครับสมาชิกนะ ตามนี้เลยนะครับล่างตรงๆคู่เดียวนะ หกสี่สี่หกครับเอามาลงให้ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ